กราบสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ YouTube Channel เตียงสูบที่ไม่ใช่โรคนะครับจริงๆวันนี้เนี่ยก็คิดว่าหมดแล้วนะครับสำหรับตัวละครที่เป็นรุ่นพ่อนะฮะก็เลยจะขอนำเอาตัวละครอย่างพอลโมริยาม่าเนี่ยมาต่อแบบเนียนๆนะครับเพราะว่าก็เป็นพ่อเหมือนกันนะครับผมพ่อบ้านนะฮะก่อนที่จะเข้าไปรับชมเนื้อหาเนี่ยก็ฝากกด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับผมถ้าใครไม่สะดวกเนี่ยก็ไม่เป็นไรนะครับที่ผมพูดเนี่ยก็เพราะว่า YouTube เนี่ยมันชอบให้พูดว่าเออฝากกด Subscribe อะไรให้ทำนองนี้นะครับผมเออเออชื่อของพ่อบ้านโมริยาม่าพอลเนี่ยมีความหมายว่าป่าเขาหรือว่าภูเขาอะไรทำนองนี้นะครับก็เป็นชื่อที่อยู่ในธีมเดียวกับครอบครัวนิชิสวะนะครับซึ่งทั้งสามคนในตระกูลเนี่ยชื่อมีความหมายสื่อถึงพวกดอกไม้หรือว่าผลไม้นะครับก็มีป่าเขาคอยห้อมล้อมไว้อยู่นะครับผมก็เปรียบเสมือนพ่อบ้านของตระกูลนี้นะครับที่คอยปกป้องและดูแลสิ่งสำคัญของตระกูลนี้เอาไว้นะครับนั่นก็คือคุณหนูโมโมกะนั่นเองครับประวัติและความเป็นมาของพ่อบ้านคนนี้เนี่ยก็เหมือนจะเป็นความลับแต่เราก็จะเห็นได้ชัดนะครับว่าพ่อบ้านคนนี้เนี่ยน่าจะผ่านสงครามหรือว่าการต่อสู้มาเยอะพอสมควรเลยนะครับเอาง่ายๆก็คือเก๋านั่นแหละครับโดยที่มาที่ไปของพ่อบ้านคนนี้ที่ทราบกันค่อนข้างชัดเนี่ยนั่นก็คือมาจากงานแข่ง Street Fight นะครับผมที่นิชิสวะโอกะได้จัดงานแข่งขึ้นเพื่อหาผู้ชายที่แข็งแกร่งที่สุดและเลือกเอามาเป็นสามีนั่นเองครับผมหนึ่งในคนที่เข้าแข่งนั่นก็คือโมริยาม่าพอลนี่แหละครับการต่อสู้เนี่ยก็เรียกว่าดุเดือดนะครับผมแต่ว่าคนที่ชนะการต่อสู้นี้ไปเนี่ยนั่นก็คือนิชิสวะไบโอครับแต่ก็ไม่รู้ว่าสู้กันจนสนิทกันหรือว่าอะไรนะครับไบโอเนี่ยก็เลยให้โมริยาม่าพอลมาเป็นพ่อบ้านประจำตระกูลนิชิสวะนะครับแล้วก็ไว้ใจมากๆด้วยนะครับให้พ่อบ้านเนี่ยเป็นคนปกป้องลูกสาวของตัวเองนะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็เหมือนกับว่าโมริยาม่าพอลเนี่ยจะถูกชุดคำสั่งนี้เนี่ยโปรแกรมเข้าไปในหัวเลยนะครับผมคือแกทำทุกอย่างให้คุณหนูจริงๆอะครับถ้าทุกคนสังเกตนะตั้งแต่ตอนแรกที่ปรากฏตัวออกมาเนี่ยคุณพ่อบ้านเนี่ยก็จะทำตามคำสั่งคุณหนูทุกอย่างเลยนะครับเป็นคนที่คอยจัดการนู่นนี่นั่นให้อะครับผมคือเป็นคนที่เก่งมากๆเลยอะความสามารถรอบด้านจริงๆครับฝีมือการต่อสู้หรือว่าศิลปะการต่อสู้ของพี่แกเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นคนที่อยู่เหนือกว่านักสู้ทั่วไปแบบมากๆเลยนะครับผมอย่างเช่นในตอนที่พ่อของคุณหนูส่งหน่วยรบเดนตายมาเพื่อจับตัวคุณหนูไปเนี่ยพ่อบ้านคนนี้เนี่ยก็เข้าไปจัดการหน่วยรบที่ขึ้นชื่อว่าแข็งแกร่งที่สุดในโลกได้ด้วยตัวคนเดียวเลยนะครับผมแต่ถึงจะเก่งขนาดไหนเนี่ยก็ยอมให้กับคุณหนูนะครับก็เหมือนอย่างที่ผมพูดไปเมื่อกี้นะครับว่าเหมือนถูกโปรแกรมไว้นะครับผมว่าให้รับใช้คุณหนูนะครับเหมือนแกจะรักคุณหนูจนลืมไปว่าคนที่มอบคำสั่งนี้ให้กับแกเนี่ยก็คือนิชิสวะไบโอหรือว่าพ่อของคุณหนูนั่นเองครับแต่นั่นก็เป็นเรื่องที่นิชิสวะไบโอยินดีและต้องการให้เป็นแบบนั้นนะครับผมอย่างเช่นเหตุการณ์ในตอนที่ ยี่สิบห้า ครับคุณพ่อบ้านเนี่ยก็ต้องมาปะทะกับไบโอนะครับในตอนนี้เนี่ยเราก็จะเห็นได้ชัดเจนนะครับว่าทั้งสองคนเนี่ยล้อเลียนเกม Street Fighter นะครับโดยคุณพ่อบ้านเนี่ยก็น่าจะมีต้นแบบมาจากเคนนะครับผมสาเหตุที่ปะทะกันเนี่ยนั่นก็เป็นเพราะว่าความเอาแต่ใจของคุณหนูโมโมกะครับแต่ว่าคุณพ่อบ้านเนี่ยก็ยอมนะครับผมเพื่อที่จะทำให้ความต้องการของคุณหนูโมโมกะเนี่ยเป็นจริงให้ได้นะครับ ถามว่าความต้องการของคุณหนูโมโมกะคืออะไร <laughs> แต่ก็ไม่ใช่ว่าคุณพ่อบ้านเนี่ยจะไม่รู้นะครับผมว่าคุณหนูโมโมกะเนี่ยตกหลุมรักฟูยุกิคุงอยู่นะครับผมแถมยังพร้อมที่จะช่วยเหลือและให้การสนับสนุนทุกอย่างด้วยนะครับแล้วก็ยินดีกับความคืบหน้าในความสำคัญของคุณหนูกับฟูยุกิคือความต้องการของคุณหนูเนี่ยบางทีมันก็เหมือนความต้องการของเด็กๆแต่ว่าคุณพ่อบ้านเนี่ยก็เล่นใหญ่แล้วก็จริงจังมากๆในทุกภารกิจเลยนะครับผมอย่างเช่นในตอนที่หกเนี่ยคุณหนูโมโมกะมีแผนการที่จะได้ใกล้ชิดกับฟูยุกิคุงนะครับโดยใช้คุณพ่อบ้านเนี่ยแกล้งเป็นผีนะครับเพื่อมาสร้างสถานการณ์ให้คุณหนูเนี่ยได้เข้าไปกอดกับฟูยุกิคุงแบบเนียนๆนะครับแต่ว่าแผนการนี้เนี่ยมีแค่พ่อบ้านกับคุณหนูที่รู้นะครับผมกิโรโระหรือว่าพี่แดงของเราเนี่ยก็เหมือนจะจับสังเกตหรือว่าจับความผิดปกติได้นะครับพี่แดงก็เลยสะกดรอยตามพ่อบ้านไปนะครับก็เลยเกิดการปะทะกันขึ้นนะครับเพราะพี่แดงก็เข้าใจผิดไปว่าพ่อบ้านเนี่ยก็จ้องจะทำร้ายคนในบ้านฮินาตะนะครับและในตอนนี้เนี่ยกิโรโระก็ได้พูดให้เราได้ยินนะครับผมว่านั่นมันสายตาของนักฆ่าชัดๆนะครับอะไรที่ทำให้แกเป็นแบบนั้นได้กันนะเราก็จะได้ยินคำตอบจากพ่อบ้านในตอนนี้เลยครับว่าเพื่อคุณหนูแล้วแม้ต้องแลกด้วยชีวิตฉันก็ยอมนะครับคือแบบมึงเอาชีวิตมาแลกกับแผนการ love love ของคุณหนูได้เหรอวะ <laughs> คือเหมือนทั้งสองตัวละครนี้เนี่ยมันวางกาวให้กันนะครับผมเหมือนไฟกับไฟอ่ะทั้งสองคนนี้มาเจอกันก็ยิ่งแรงขึ้นไปใหญ่นะครับคือแบบสู้กันไม่ลืมหูลืมตาเลยนะครับผมแต่ว่าเมื่อจบจากเหตุการณ์นี้แล้วเนี่ยก็เหมือนกับว่าคุณหนูก็ยังยินดีกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่นะครับอย่างน้อยก็ได้ใกล้ชิดกับฟูยุกิคุงนะครับคุณพ่อบ้านที่เห็นอย่างนั้นเนี่ยก็ดีใจนะครับก็ถือว่า happy end นะครับหลังจากนั้นทั้งสองตัวละครนี้เนี่ยก็เหมือนจะกลายเป็นคู่ปรับกันไปสักพักนะครับแต่ในตอนหลังๆเนี่ยก็ไม่มีบทบาทอะไรต่อกันมากนะครับส่วนพ่อบ้านเนี่ยก็จะมีบทบาทที่ได้พูดคุยกับทามามะซะเป็นส่วนใหญ่นะครับและบทบาทส่วนใหญ่ของคุณพ่อบ้านเนี่ยก็จะเป็นการสนับสนุนแผนการ love love ของคุณหนูโมโมกะนะครับมีหลายตอนมากๆนะครับผมขอยกตัวอย่างอันที่ดูเวอร์มาให้สัก สองสาม อันนะครับจริงๆก็มีเยอะกว่านั้นมากๆนะครับเช่นในตอนที่สามสิบหกนะครับก็จำลองสถานการณ์ซะใหญ่โตเลยนะครับมันเป็นสถานที่ในพื้นที่ดินของตระกูลฮิซาวะนะครับหรือแม้แต่ในตอนที่สามสิบสี่เนี่ยก็มีสถานที่ที่สร้างขึ้นเพื่อพยากรณ์ความรักโดยเฉพาะนะครับและในตอนที่สามสิบเนี่ยก็ใช้ซูเปอร์คอมพิวเตอร์เพื่อคำนวณความรู้สึกของฟูยุกิคุงที่มีให้กับคุณหนูเลยนะครับเรียกได้ว่าเป็นงานแบบจริงจังกันมากนะครับและก็มีอีกหลายๆตอนนะครับที่เราจะได้เห็นกันนะครับก็ตามไปดูกันเองนะครับแต่ก็ถือว่าเป็นความจริงจังในฐานะพ่อบ้านนี่แหละครับจริงจังถึงขนาดที่ว่าคำพูดที่พ่อบ้านเคยพูดเอาไว้ว่าแม้จะต้องแลกด้วยชีวิตถ้าเพื่อคุณหนูแล้วฉันก็ยอมเนี่ยคำพูดนี้พอพูดจริงทำจริงนะครับผมอย่างเช่นในตอนที่หนึ่งร้อยหนึ่งเนี่ยที่คุณพ่อบ้านเนี่ยยอมเอาตัวเองเข้าไปรับการโจมตีของทารุรุนะครับซึ่งการโจมตีนี้เนี่ยก็อันตรายถึงชีวิตเลยนะครับคำพูดสุดท้ายที่พอพูดกับคุณหนูเนี่ยนั่นก็คือยังไงก็ ดูแลรักษาตัวเองด้วยนะครับผมท่านโมโมกะก่อนตายเนี่ยก็ยังนึกถึงคุณหนูอยู่นะครับแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยคุณหนูก็โดนเล่นงานเหมือนกันนะครับแต่คนที่คุณหนูนึกถึงเนี่ยนั่นก็คือผู้ชายครับหลังจากเหตุการณ์นั้นก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นอีกนะครับเพราะว่าทุกอย่างก็กลับมาเป็นปกติเหมือนเดิมนะครับทุกคนที่โดนจัดการเนี่ยก็กลับมาเหมือนเดิมนะครับมันเป็นเพียงการทดสอบจากกองร้อยการุรุเนาะสามารถตามไปดูได้ในเคโรโรตอนที่หนึ่งร้อยเอ็ดถึงหนึ่งร้อยสามเลยนะครับจะว่าไปก็รู้สึกแอบคล้ายพ่อบ้านใน Black Butler อยู่นะครับไอเรื่องคนลึกไขปริศนาลับอ่ะก็มีพ่อบ้านประมาณนี้อยู่นะครับก็ขอแนะนำนะครับใครที่ชอบโมเมนต์แบบคุณหนูที่มีองครักษ์หรือว่าคนรับใช้ที่เก่งมากๆอยู่นะครับเรื่องนี้เนี่ยเรียกได้เลยว่าคลาสสิกครับโดยมีตัวละครที่ชื่อว่าเซบาสเตียนมิคาเอลิสเป็นพ่อบ้านนะครับแต่ว่าเขาก็ไม่ใช่พ่อบ้านธรรมดานะครับผมยังจำฉากที่ไปยืนอยู่บนรถไฟได้อยู่เลยนะครับผมคือเอาหัวไถไปกับอุโมงค์รถไฟเลยครับพอพอนะครับกลับเข้ามาก่อนนะครับผมเดี๋ยวนอกเรื่องอีกนะครับอันนั้นเนี่ยมันก็สุดเกินไปนะครับแต่ว่าพ่อบ้านในการ์ตูนเคโรโรเนี่ยมันก็ไม่ได้เหนือมนุษย์ไปซะทีเดียวนะครับก็ยังมีตัวละครที่สู้ไม่ได้อยู่เนาะเท่าที่เห็นเนี่ยก็มีสามคนนะครับที่พ่อบ้านเนี่ยเคยพ่ายแพ้ให้นะครับสองคนแรกเนี่ยนั่นก็คือพ่อแม่ของคุณหนูโมโมกะนั่นเองนะครับอันนี้เนี่ยทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะครับในตอนที่พอลสู้กับนิชิสวะโอกะเนี่ยก็ดูจะเอาจริงเอาจังมากกว่าตอนที่สู้กับนิชิสวะไบโออีกนะครับในตอนที่หนึ่งร้อยหกสิบเนี่ยพอได้ทำการถอดผนึกของพ่อบ้านออกนะครับแล้วก็เอาจริงนะครับเบ่งจนจะเป็นซูเปอร์ไซย่าเลยนะครับก็เหมือนมาผิดเรื่องอะครับแต่สุดท้ายเนี่ยก็เอาชนะคุณนายโอกะไม่ได้อยู่ดีนะครับแล้วคนที่สามที่พ่อบ้านเคยพ่ายแพ้ให้เนี่ยนั่นก็คือฟุยุกิคุงครับอ้าวไปแพ้ให้ได้ยังไงเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังนะครับเหตุเกิดในตอนที่เจ็ดสิบห้านะครับในตอนนี้เนี่ยคุณหนูโมโมกะเข้าใจผิดไปนะครับว่าคุณพ่อเนี่ยต้องการจะทดสอบฟุยุกิคุงนะครับว่าเป็นคนที่เหมาะกับการเป็นผู้สืบทอดตระกูลนิชิสวะหรือเปล่านะครับแล้วคุณหนูโมโมกะเนี่ยก็อยากให้ฟุยุกิคุงผ่านการทดสอบของคุณพ่อให้ได้นะครับก็เลยไปขอร้องพวกเคโรโระนะครับอยากจะให้ช่วยสอนช่วยฝึกฟุยุกิคุงให้เก่งขึ้นนะครับโดยสิ่งที่จะอยากให้สอนฟุยุกิคุงเนี่ยคือภาษาอังกฤษภาษาฝรั่งเศสภาษาเยอรมันภาษาละตินวิชาเศรษฐศาสตร์นิติศาสตร์รัฐศาสตร์ฟิสิกส์ดาราศาสตร์เภสัชศาสตร์วิศวกรรมศาสตร์วิชาการต่อสู้การยิงปืนดนตรีงานฝีมือการทำอาหารชงชาจัดดอกไม้และอื่นๆอีกมากมายก็ประมาณนี้นะครับสีหน้าของพวกเคโรโรที่ได้ยินอย่างนั้นแล้วเนี่ยก็คือแบบนี่มันอะไรกันครับเนี่ยในส่วนนี้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นการล้อเลียนบุคคลสำคัญในประวัติศาสตร์อย่างลีโอนาร์โด ดาวินชีนะครับเพราะว่าสิ่งที่กล่าวมาเนี่ยมันฟังดูคล้ายคลึงกับความสามารถของลีโอนาร์โด ดาวินชีเลยนะครับคือลีโอนาร์โด ดาวินชีเนี่ยเป็นผู้มีความสามารถระดับที่เรียกว่าเป็นเลิศในทุกด้านเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นสถาปัตยกรรมศาสตร์วิทยาศาสตร์วิศวกรรมศาสตร์ดาราศาสตร์หรือว่าศิลปศาสตร์เนี่ยเขาได้ออกแบบสิ่งที่ล้ำยุคต่างๆไว้มากมายนะครับเช่นร่มชูชีพเลนส์รถถัง อุปกรณ์ดำน้ำไปจนกระทั่งเป็นต้นแบบของเครื่องบินเลยนะครับผมแล้วก็อื่นๆรวมไปถึงความรู้ทางการแพทย์ที่ล้ำสมัยเลยนะครับจนเหมือนกับว่าเขานั้นเป็นคนที่เกิดก่อนยุคตัวเองไปห้าร้อยปีเลยนะครับทำได้ขนาดนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นอัจฉริยะของโลกเลยนะครับยังไม่มีใครเทียบได้เลยนะครับแต่ดูสิ่งที่คุณหนูโมโมกะขอดีครับมันจะเป็นไปได้ไหมอะขนาดห้าร้อยปีที่ผ่านมาแล้วยังไม่มีใครเอาชนะอัจฉริยะคนนี้ได้เลยครับแต่เมื่อรู้ว่างานนี้เนี่ยคุณหนูโมโมกะให้งบ ห้าหมื่น ล้านเลยเนี่ยเคโรโระมันก็ตอบรับอย่างไวเลยนะครับแล้วก็สามารถทำให้ฟูยุกิคุงเนี่ยเก่งขึ้นได้ภายในสามวันจริงๆครับทุกอย่างที่พ่อบ้านบอกมาในตอนแรกเนี่ยคือฟูยุกิคุงเนี่ยมันทำได้ทุกอย่างเลยเว้ยอึ้งปะคุณหนูเนี่ยก็ปลื้มมากๆเลยนะครับผมเพราะว่าการทดสอบของฟูยุกิคุงเนี่ยฟูยุกิคุงสามารถผ่านได้โดยได้คะแนนเต็มเกือบทุกอันนะครับผมก็คือได้ เอ เกือบทุกวิชานั่นแหละครับและในการทดสอบหัวข้อสุดท้ายเนี่ยนั่นก็คือวิชาการต่อสู้ครับพ่อบ้านเนี่ยก็ถามกับคุณหนูนะครับว่าดีแล้วเหรอครับที่ให้ผมเป็นคู่ต่อสู้ของฟูยุกิคุงนะครับแต่คุณหนูก็บอกกับพ่อบ้านไปครับว่าไม่ต้องเกรงใจนะครับสามารถจัดเต็มได้เลยนะครับเมื่อคุณพ่อบ้านได้ยินอย่างนั้นเนี่ยก็ใส่สุดนะครับแต่ปรากฏว่าฟูยุกิคุงเนี่ยสามารถเอาชนะพ่อบ้านได้นะครับแต่คุณพ่อบ้านเนี่ยก็ไม่ได้เจ็บใจหรือว่าเสียใจอะไรนะครับผมแถมยังดีใจด้วยซ้ำนะครับที่ตระกูลนิชิซาวะเนี่ยจะมีผู้สืบทอดที่แข็งแกร่งขนาดนี้นะเราก็จะเห็นได้ชัดแล้วนะครับว่าตอนนี้เนี่ยคุณพ่อบ้านเนี่ยจงรักภักดีต่อตระกูลนิชิซาวะขนาดไหนนะครับแต่หลังจากนั้นเนี่ยความก็แตกนะครับผมว่าเคโรโรเนี่ยมันใช้สูตรโกงนะครับแต่เรื่องราวทั้งหมดเนี่ยก็ยังไม่จบแค่นี้นะครับสามารถตามไปดูต่อได้ในเคโรโรตอนที่เจ็ดสิบห้าเลยนะครับผมสนุกมากครับตอนนี้และตอนจบนี่ก็เรียกได้ว่าพีคมากนะครับก็ขอนำเสนอเรื่องราวของคุณพ่อบ้านไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมจริงๆก็ยังมีตอนที่เป็นไฮไลท์ของพ่อบ้านอีกประมาณ สองสาม ตอนนะครับก็คิดว่านำมาเล่าในคลิปนี้ให้หมดเนี่ยก็คงจะไม่ไหวนะครับและก็ยังมีเรื่องที่เป็นความลับของคุณพ่อบ้านด้วยนะครับผมถ้าอยากรู้เนี่ยก็ตามไปดูได้ในตอนที่สามร้อยสิบสองเลยนะครับก็อยู่ในช่วงหลังของตอนนะครับผมก็ขอบอกตามตรงนะครับว่าผมยังดูไม่ถึงนะครับก็ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปของผมมาจนถึงตรงนี้นะครับผมช่วงสนทนาท้ายคลิปเนี่ยก็ขอถือโอกาสนี้บอกกับทุกคนเลยนะครับว่าคงจำเป็นต้องยกเลิกช่วงนี้แล้วนะครับเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยมันส่งผลโดยตรงต่อช่องของผมเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังนะครับผมว่ามันส่งผลยังไงนะครับนี่คือกราฟการแสดงการคงอยู่ของผู้ชมในคลิปนั้นๆครับซึ่งมันก็เป็นเรื่องปกติเลยนะครับผมผมก็เข้าใจดีนะครับว่าผู้คนเนี่ยกดออกกันในช่วงนี้นะครับแต่ว่าการที่คนเข้ามารับชมคลิปของผมแล้วไม่สามารถรับชมให้จบได้เนี่ย YouTube มันก็เข้าใจนะครับว่าคลิปเนี่ยมันไม่น่าสนใจนะครับไม่สามารถที่จะทำให้ผู้ชมรับชมจนจบได้อะไรทำนองนั้นนะครับผมก็เลยจำเป็นต้องตัดออกนะครับแต่ผมก็เข้าใจผู้ชมส่วนใหญ่นะครับผมที่ไม่ได้ต้องการจะดูหรือว่ารับชมช่วงนี้นะครับก็ไม่เป็นไรนะครับผมแค่ทุกคนมาคอมเมนต์ในคลิปของผมเนี่ยก็ถือว่าเป็นการช่วยดันคลิปของผมได้มากแล้วนะครับและที่สำคัญเนี่ยผมก็ ตอบคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์ด้วยนะครับผมไม่ใช่ว่าผมไม่อ่านหรือว่าไม่ตอบนะครับก่อนจะจบคลิปนี้เนี่ยก็ขอฝากทุกคนกด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับผมถ้าอยากมีอะไรพูดคุยเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลากันไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ